สวัสดีครับผมทนายเดชาในฐานะทนายความของผู้เสียหายนะครับที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทขายตรงชื่อดังนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ร่วมมือกับสคบ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังอย.สรรพากรปปง.นะครับรวมกันสหบาทานะครับร่วมกัน ระดมสมองเพื่อดำเนินคดีกับบริษัทขายตรงนะครับและก็กับพวกไม่ว่าจะเป็นบอสดาราบอสพระอะไรต่างๆนะครับแม่ข่ายนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่า นะครับภายในสัปดาห์นี้น่าจะมีความคืบหน้าน่าจะมีการแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องแชร์ลูกโซ่ และก็ข้อหาอื่นๆอีกมากมายนะครับก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชน นะที่ถูกหลอกถูกโกงนะครับหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเดินทางไปแจ้งความที่ตำรวจท้องที่ใกล้บ้านท่านหรือทางออนไลน์หรือที่สำนักงานปคบนะที่กองปราบนะครับทุกท่านนะครับส่วนตัวผมเองก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน ที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็จะส่งมอบให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะการดำเนินคดีเพิ่มเติมกับพวกบรรดาบอสพระนะครับหรือว่า พวกแม่ข่ายต่างๆที่เป็นตัวท็อปทั้งหลาย20คนนะครับซึ่งอาทิตย์หน้าก็น่าจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานไปให้พนักงานสอบสวนเพิ่มขึ้น ขอให้มั่นใจการทำงานของตำรวจและหน่วยงานราชการนะครับว่าจะเอาผิดผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องทุกคนได้ ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะปฏิเสธความรับผิดอ้างว่าไม่ใช่หุ้นส่วนไม่ใช่เจ้าของแต่กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนานะกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนานะครับทุกการกระทำจะต้องมีผลตามมาจะต้องถูกดำเนินคดีทุกรายนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้พี่เดย์ด้วยครับสวัสดีครับจุกรูจุกรู